คนร้ายเหิมกราดยิงใส่ป้อมจุดตรวจริมถนนสายนาเกต โคกโพจังหวัดปัตตานี ขณะเจ้าหน้าที่เตรียมซ้อมแผนรปภช่วงปีใหม่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม มกราคม หกสิบแปด พันตำรวจเอก จำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับสภ.โคกโพ จังหวัดปัตตานี ได้รับแจ้งมีคนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่ ป้อมจุดตรวจตั้งอยู่ริมถนนสายนาเกต โคกโพหมู่หนึ่งตำบลโคกโพหลังรับแจ้งจึงได้นำกำลังไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่กระจายกำลังปิดล้อม เมื่อไปถึงพบเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนห้านายประจำจุดตรวจดังกล่าวเฝ้าระวังบริเวณป้อมหลังถูกคนร้ายกราดยิง แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบร่องรอยกระสุนปืนยิงถูกบังเกอร์ ซึ่งอยู่หน้าจุดตรวจนอกจากนี้ ยังพบปลอกกระสุนปืนอากาตกเกลื่อนบนถนนกว่า ยี่สิบ ปลอก และยังพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรอีกจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ประจำป้อมกำลังเตรียมที่จะร่วมซ้อมแผนเผชิญเหตุรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเจ้าหน้าที่กระจายอยู่บริเวณป้อมปรากฏว่าได้มีคนร้ายสี่คนใช้รถจักรยานยนต์สองคันขับมาจากเส้นทางนาเกต ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวมีรถสัญจรไปมาจำนวนมากคนร้าย จึงฉวยโอกาสใช้อาวุธสงครามกราดยิงใส่ภายในฐานทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหลบกระสุน แต่เนื่องจากยิงตอบโต้ไม่ได้เนื่องจากบริเวณที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ชุมชนเจ้าหน้าที่ทำเพียงใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าจนคนร้ายเร่งเครื่องหลบหนีกลับไปทางเดิม หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีสันทัดเชื้อพุทธานผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีพันเอกปรเมศสานุพงศ์ผู้บัญชาการทหารพรานที่ สี่สิบสาม นำกำลังเข้าไปพื้นที่เกิดเหตุพร้อมสั่งการให้สนธิกำลังร่วมปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเชื่อว่าคนร้ายน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่โดยอาศัยความชำนาญเส้นทางหลบหนีเจ้าหน้าที่เชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้เป็นฝีมือกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงพยายามสร้างสถานการณ์ในพื้นที่